สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็จะมาเล่นอันนี้กันนะฮะ อีรูปแมวเนี่ย ไป เล่นกันเถอะ อ่ะ ไปเล่นกันเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นตอนผีแมวนะฮะ ระวังนะฮะ เขาบอกว่าต้องระวังไว้ นะฮะ เพราะว่านี่คือเกมผี บางทีเนี่ยเราอาจจะรับไม่ได้ก็เป็นได้นะฮะ ซึ่ง chapter ห้าแล้วนะเพื่อน มันก็จะพาเราไปสู่ ผีแมวนะจ๊ะ อ้าว อันนี้เดินได้ด้วยนะ เขาบอกว่า Travia คุณสามารถกดนี่ค้างไว้เพื่อเดิน how to stroll stroll แปลว่าคลานนะจ๊ะ คลานแบบคลานอะ มั้ง stroll น่าจะแปลว่าคลานแหละ ฮ่า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะฮะ ซึ่งจะเป็นยังไงต่อไปเราก็ต้อง มา มาดูกันต่อไปนะ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย จริงปะ อีแมว Popcat ปะเนี่ย ผีแมวว่ะ โอ้โห เขาบอกว่าแมวเนี่ยนะฮะ คือ อะไรนะ อ่า เป็น เป็นสัตว์ที่นำวิญญาณมามากที่สุด เพราะว่าคนญี่ปุ่นเชื่อว่าแมวนะฮะ ถือว่าเป็นโชคดีกับไม่ดีก็มันก็ขึ้นอยู่ที่สีเหมือนกับไทยเลย วินี่ วิ ตู้คืออะไรอ่ะ แมว ไม่ ฮะ ทุกคน แป๊บหนึ่งตั้งสติก่อน ง่วงนอนมากเลย แมวน่ารักอะ ดูหน้ามันดิ เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไร เสียงแมวปะ หรือมันร้องว่าเสียงมันนะ โอ้โห เป็นคนแล้วก็ไปหมดแล้ว อ๋อ คือคน คนสร้างเกมเขาก็อยากจะให้เราแบบ เป็นแมวบ้างอะไรเงี้ย เอ้ย แมลงสาบ cockroach ต้องมีตัวอะไรโผล่มาแน่เลย กูปิด กูปิดไมค์แล้ว ทุกคนเราปิดเสียงได้ปะกลัว อุ้ย อะไรอ่ะ เพื่อน เดี๋ยวเสียงเกมเบาๆ Do not enter ก็แปลว่าอย่าเข้าไป เพื่อนแต่ว่าถ้าเราจบฉากนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงนิดนึงนะฮะ คือแมวกับไม่กระพริบตาเลย คือคือนายโดนผีสิงใช่ไหมเพื่อน นั่นชิบหายแล้วไง นายคงไม่เข้าไปหรอกใช่ไหมซาร่า เออ อ้า เป็นอะไร เป็นอะไร อะไร อะไร อะไรคือการเดินมาแล้วก็ <laughs> เพื่อ เห็นหางมีหางไหมน่ะ เฮ้ย เอ็นดูคนสร้างเกมมากเลยอะเพื่อน <laughs> แล้วขอเปิดเสียงเกมเสียงเกมมันจะเบาเกินไปแล้ว วันต่อมา โอ้ย วันแรกแมวก็แบบกระเดี้ยงกระดอแล้ว <laughs> เว้แรง เอ็นดูคนสร้างเกมที่สุด นายจะเดินไปไหนเหรอ ฉันน่ะเหรอ ฉันจะเดินไปเล่นไง คือรู้ว่าต้องมี jump scare แต่แบบว่าเราก็ต้องแบบ เพิ่งเงยหน้าเล่นอะไรเงี้ย ใช่ water bottle water แปลว่าน้ำ bottle มี s ก็คือมีหลายอัน bottle แปลว่าขวด ก็แปลว่าขวดน้ำนะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ กระป๋อง ว้า สัตว์ กูว่ามันต้องบินโฉบใส่หน้ากูอย่างเงี้ยแหละ อืม เฮ้ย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 ตกใจ อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ถุงขยะ อุ้ยทุกคนชัดไหม ว้าว ว้าว กูจะไม่หันไปดูแล้วงั้น อะไร อ้าว อุ้ยสัตว์ เสียงงู เฮ้ยมันเสียงงูไม่ใช่เหรอ อุ้ยรู้สึกว่าตอนที่เราเล่นเป็นแมวเนี่ย รู้สึกว่ามันมันจะเจอมันจะเจอเร็วกว่าคนอื่นนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวละครอื่นเนี่ย มันจะเจอแบบต้องเป็นสามสี่ฉากไปก่อนถึงจะเจอ แต่ว่าแมวมันเจอตั้งแต่ฉากแรกแล้วอะ คือแมวมีความรู้สึกแบบ ตั้งแต่วันแรกแล้วอะเพื่อน เพราะงั้นเนี่ยอาจจะไม่ธรรมดาแน่ๆ โอ้ยตายสิน่ากลัวชะมัดยาก <gasps> โอ้ เอาล่ะ อันนี้จะเป็นวันที่สามแล้วนะเพื่อน อะไรคือการเป็นแมวแล้วก็เดินทางซ้าย นั่น อีแมง อีแมงเวนนี่มันจะพุ่งใส่หน้ากูปะ ไม่หรอกมั้ง มันอยู่ฝั่งหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มือแมว เป็นแมวก็เจอผีนะจ๊ะ อะไรแล้ว เอ้า ก็คือเสียงดม อ๋อ ต้องกดไปต่อ กูจะเจออะไรไหม กูว่ากูต้องเจอ กูหลับตาก่อน มันต้องเจอเหี้ยแน่ อ้า เจ้าแมว กูรู้เลยแมว อีแมวผีนะมัน เว้ย อุ้ย อุ้ยไม่กล้ามองอ่ะ อุ้ยน่ากลัวว่ะ พี่มันน่ากลัวนะ เดี๋ยวทำไมรถมึงยาวจังวะ เสียงแมว อุ้ยทุกคน ทุกคนอย่ามองหน้าจอ no เว้ย ทาสแมวไม่ถูกใจสิ่งนี้นะจ๊ะ อือหือ เมื่อกี้เสียงแมวร้องอ่ะ คานเร็วๆไม่ได้ไงวะ กูวิ่งไม่ได้ไง เป็นแมวก็ <sighs> อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ มาทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ้า เฮ้ย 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 no no ชิบหายแล้ว มึงยังมีวันต่อมาอีกเหรอ เฮ้ยแมวเจอเร็วกว่าเพื่อนเลยอะ ถ้าเป็นคนน่ะ มันจะต้อง สามสี่ วัน แต่นี่คือวันเดียวก็เดี้ยงแล้วอะ ถามหน่อย มึงจะมาเดินอะไรทุกวันนะ ถามหน่อย นายไม่เหนื่อยบ้างเหรอเพื่อน ไม่เหนื่อยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย จะเดินอะไรทุกวันวะ ก็รู้ว่ามีผีก็ยังจะเดินอีก ผีแมวนะฮะ อันนี้ อันนี้คือชื่อของ chapter ห้า จริงๆทุกคนสามารถสรุปเกมนี้ได้ง่ายๆเลย ทุกคนก็คือ คือทุกคนเข้าใจแบบไหนก็คือเข้าใจแบบนั้นไปนะฮะ จริงๆแล้วเกมนี้มันเป็นเกมพัฒนาความคิด โว้วตกใจ อีรถจักรยานนี่มาตลอดเลยอะ อะไรอะ มันเป็นเกมที่เราสรุปไปเองเลยก็คือเรา มันเป็นเกมที่เราสรุปตามใจความเราเลย เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้เป็นเกมที่วินัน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 กูเห็นแล้ว อืมขวดเยอะกูรู้ขวดกระเด็นแน่ๆ มันน่ากลัวว่ะ เขามีคำเตือนเกมอยู่ว่าอย่ามาอะไรเงี้ย ทุกคนกูหลับตาได้ไหม ทำไมขวดเป็นสีฟ้าวะ ไม่คิดจะลืมตาหน่อยเหรอพวก มึงหน้าแมวกลัว แมวกูไม่เลี้ยงกูจะไม่เลี้ยงแมวเพราะเหตุนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะเป็น hallucination น่าจะเป็นภาพหลอนนะเนี่ย เฮ้ย คืออะไรวะ เชี่ยแล้ว Oh my gosh Oh my gosh Really? เฮ้ยขนลุกอ่ะอ้า เฮ้ย โดนวิญญาณสิงร่างกายไปแล้วนะฮะ ครึ่งท่อนแล้วอ่ะ ไม่ มันจะไม่มีวัน อ๋อ ก็คือเจ้าแมวตัวนี้มันโดนกลืนกินไปตรงหลังอะมันก็เลยท้อไง มันก็เลย สภาพมันก็เลยดูล้า The Hex Day Hex Day นี่น่าจะเป็นวันที่แย่ปะเดี๋ยวขอไปหาความหมายนะเขาว่า Hex เนี่ยเดี๋ยว part หน้ามาบอก เพราะว่ามันมีทุกตอนเลยอะ ชิบหายแล้วก็ยังจะเดินอีกเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเราขอหาตอนนี้เลยแล้วกันนะ Hex Day H E X อุ้ย ชิบหายแล้ว เลขฐานสิบหก Hex แปลว่าเลขสามสิบหกอะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มัน ร่างกายมันทรุดลงเรื่อยๆอะเจ้าแมวอะ เฮ้ย นาย ทำไมนายต้องมาเดินอย่างนี้ทุกวันวะเนี่ย ผีแมว ฮะ สัตว์ โอ้โห โอ้โห รอย รอย รอยตีน โอ้โห โอ้โห ไม่เดินต่อได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย มันน่ากลัวว่ะ เชี่ยแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อ กลัว ตอนนี้มือสั่นแล้วนะ สวัสดีครับ เฮ้ย อุ้ยเหี้ย เว้ย เฮ้ย แมวน่ากลัวมากเลยอ่ะ กลัวผีแมวอ่ะ อุ้ย ผีแมวน่ากลัวว่ะ ทาสแมวไม่ถูกใจสิ่งนี้ จำได้สิ จำได้ คิดถึงเธอทุกวันทุกเวลา เฮ้ยเธอแมว เออ กลัว อย่าทำตัวน่ารักได้ไหม อย่าเข้าไป เออ กูไม่เข้าไปหรอก สัตว์ สัตว์ อีเวน อีเวน อุ๊ย ตกใจอ่ะ ตกใจอ่ะ กูจะไม่อัพคลิปนี้ลง YouTube เด็ดขาด อายเขา อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย เชี่ย เฮ้ย อ่า <laughs> ตกใจจังเลย ตกใจจังเลย I be love I love you เนี่ย รำคาญหุบปาก ว่าหุบปาก สัตว์ <laughs> มันร้องเงี้ยวเงี้ยวอะไรไม่รู้เนี่ย จบแล้วเหรอ ถ้าจบกูด่านะ จบกูด่านะ เออ อุ๊ย แต่เรื่องนี้แมวน่าสงสารมากเลยอะ สิงหน้าตะได้ครับ เรื่องนี้แมวน่าสงสาร Have you seen this cat ก็คือเห็นแมวตัวนี้ที่หายไปหรือเปล่าเนี่ย อู้ น่าสงสารน่ะ โอ้ย สะใจมึงยังฮะ อีแมวระยำ อีแมวอัปรี อีแมวเวน อีชั่ว คนอย่างมึงอะนะ เฮ้ย ตัวอย่างมึงอะนะ มันก็เป็นได้แค่แมวที่เป็นวิญญาณแหละ Staff ก็แปลว่า จริงๆ staff แปลว่า อุปกรณ์ อ๋อ นี่ไงจบแล้ว ขอ ขอติเกมนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่า มึงสร้างมาทำไม สร้างทำไม เออ please contact ถ้าเจอก็โปรดติดต่อกลับมาด้วยนะคะ This cat ถ้าคุณเจอแมวตัวนี้ให้ติดต่อมาทางเบอร์นี้ด้วย อ่ะ นี่ก็คือ คือมันก็ อ๋อ ถามว่าทำดีไหม อ่ะ ทำดีก็ได้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่เล่น for assessing material ก็คือขอบคุณสำหรับ เอาอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็จะเป็นพวกดนตรี อ่ะ สร้างโดย M Cyan นะคะ ก็คือทุกคนดูเกมนี้ทุกคนไม่ต้อง ไม่ต้องตื่น ไม่ต้องตกใจอ่ะ คือตายห่ากันหมดอ่ะ คือ คือแมวตายแล้วตอนต่อไปมันก็ต้องตายอ่ะ นี่ไง แล้วแมวตัวนี้ก็กลายเป็นแมวผี เนื้อเรื่องมันก็ดูหดหู่นะ มันก็เศร้านะ อืม จบแล้วนะคะ ก็ยังไงก็วันนี้นะคะ เราก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย